สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว มอดเกม One Piece นะครับ เป็นมอด บี เอ็ม ที ครับ เมนูก็จะประมาณนี้ครับผมมีอันแรกคืออมตะ อันสองคือ Max Card Spec ก็คือพวกน่าจะเป็นเกี่ยวกับเวลการ์ดมั้งครับเนี่ย อันที่สอง อันที่สามจะเป็น damage โดยการที่เราพิมพ์ใส่ได้เลยครับ หนึ่งร้อย เอาแค่หนึ่งร้อยพอครับ เพราะมันจะคูณ น่าจะคูณ หนึ่งพัน กดโอเคไป อันสุดท้ายคือ one wave win ก็คือต่อสู้แค่รอบเดียวก็ชนะเลยเลยครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวโดยการเปิดทั้งหมดเลย แล้วจะมาเล่น <coughs> quest ทั่วไป ขอเป็น quest special นะครับ ดูก่อนสัก quest หนึ่ง นี่นะครับ ผมขอปิดเสียงดนตรีนะครับ จะได้ได้ยินเสียงผมอธิบายชัดเจน เรากดเข้าไปได้เลย อันนี้มันจะให้เลือกเพื่อนที่ต้องการไปต่อสู้กับเรานะครับ มันจะสุ่มให้เราเลือกตัวไหนก็ได้ครับ กด select ไปเลย อันนี้คือทีมของผมนะครับ อันนี้ผมจัดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ทีมของผมจัดไว้เรียบร้อยแล้ว
その命こそ生けるエースの意志だ。
どうだ。俺たちが必ず島から連れ出す。
おい、俺の仲間になれ。おい、俺の仲間になれ。新しい仲間だ。
ผมจะมาดูเมนูอันแรกคือ Edit Cable คือการตั้งตัวละครที่จะเอาไว้ต่อสู้นะครับ นี่ครับผมตั้งไว้แล้วจะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นทีมแรก ทีมที่สองผมยังไม่ตั้งเราก็กดได้เลย เลือกตัวละครมาหนึ่งตัว ผมเพิ่งเล่นนะครับ เลยยังไม่มีพวกตัวละครดีๆมา ผมก็เลือกอันใดอันหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย ต่อมา power up เนี่ย อัพพวก เอ่อ power พวกตัวละครต่างๆ ปกติของเรา มีขาย มีอะไรปกติของเราประมาณนี้ นี้ลองไปทดลองเล่นกันดูนะครับ ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับเมนูการใช้งานคร่าวๆประมาณนี้ครับผม สามารถไปดาวน์โหลดแล้วเล่นได้เลยครับ ขอบคุณมากๆครับ